สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ฟิล์มเพชรยนต์นะครับรถมือสองคุณภาพดีนะครับวันนี้ผมมีเจ้าตัวนี้มานำเสนอเลยครับเพื่อนๆพี่ๆ Nissan March นะครับ หนึ่งจุดสอง อี สีขาวนะครับเกียร์ Auto ปี สองพันสิบเก้า ครับเพื่อนๆพี่ๆคันนี้เลยครับผมอ่าให้ชมเลยนะครับรถสไตล์มินิมอลนะครับผมผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะครับแต่ส่วนมากผู้หญิงจะขับไปซื้อของตามตลาดนะครับผมให้ความ luxury เล็กน้อยนะครับผมให้สไตล์แบบมินิมอลมินิมอลน่ารักนะครับรถเล็กๆนะครับผมอ่า ภายในกว้างขวางนะครับแต่ไม่เล็กนะครับผมคันนี้เลย ราคาเต็มเนี่ยของเจ้าคันนี้เนี่ยอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับเพื่อนๆอ่า เลขไมล์นะครับขอกระซิบบอกนิดนึงว่าคันนี้ไมล์น้อยมาก เมื่อกี้ปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหมครับผมบอกเลขไมล์เลยละกันอ่าเลขไมล์สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหถือว่าไมล์น้อยมากเลยทีเดียวน่าใช้งาน มากเลยนะครับผมอ่าสำหรับเจ้า Nissan March คันนี้อ่า ดาวเริ่มต้นนะครับ สองหมื่น บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาท เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็จะได้เป็นเจ้าของของเจ้า Nissan March สุด cute cute สุดมินิมอลคันนี้ไปครอบครองเลยนะครับสีขาวสวยใสไร้ตำหนิเลยนะครับโครงสร้างเดิมทางเรารับประกันว่าโลตัวรถไม่มีการชนหนักทำสีพลิกคว่ำกับสีกอไม้มานะครับผมคันนี้ Nissan March E อืมสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยทางเรานะครับยืนยันเรื่องของคุณภาพตัวรถให้นะครับว่าไม่มีการเฉี่ยวชนมาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเอาเรามาดู ด้านหน้าดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Nissan March คิ้วๆหล่อๆคันนี้ ไฟหน้านะครับผม ไฟหน้าตัวนี้ยังเป็นแบบ multi-reflector นะครับผมอ่า ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมคันนี้อ่าคันนี้ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม อ่าสวยๆเลยครับเพื่อนๆพี่ๆคันนี้ อ่าแล้วก็มีไฟ ไฟตรงนี้เป็นไฟ daylight นะครับผม ไฟ daylight นะครับตรงนี้กระจังหน้ากันชนด้านหน้านะครับทะเบียนได้เป็นสองขอไข่ครับรอจุฬาครับหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งครับ อ่าสวยๆแบบนี้เลยโลโก้ Nissan March ครับสีโครเมียมสวยงาม กระจังหน้ารถเป็นสไตล์แบบรังผึ้งนะครับผมอ่าสไตล์แบบรังผึ้งนะครับ อ่าด้านด้านนี้ก็เช่นกันครับไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับผมสวยๆใสๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆพี่ๆอ่า สีเงาเงาฉ่ำๆครับดูครับผม อือหือวิงวับสะท้อนไม่มีบุบไม่มีร่องรอยการบุบเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้นนะครับยางแม็กอ่ะแล้วมาดูในส่วนเรื่องของแม็กนะครับผมแม็กที่ได้เนี่ยได้เป็นล้อแม็กกระทะนะครับผมเดิมโรงงานอ่าเดิมจากศูนย์เลยตัวแม็กแม็ก เจ้า Nissan March หนึ่งจุดสอง อี คันนี้นะครับแม็กก็จะเป็นแม็กเอ่อล้อกระทะนะครับอ่าทรงเดิมจากโรงงานแบบนี้เลย อืมให้ความคิ้วๆนะครับเหมาะกับตัวรถมากเลยนะครับคันนี้ไฟเลี้ยวมีมาให้นะครับติดด้านข้างรถแต่ไม่ได้รุ่นนี้จะไม่ได้ติดตรงกระจกมองมองหลังให้นะครับผมอ่ากระจกมองหลังเนี่ยตัดสีขาวนะครับตัด ตัดกับสีดำด้านนะครับให้ความแบบว่าหรูหราสุดคิ้วนะครับมือจับเนี่ยที่เปิดประตูของเจ้า Nissan March เนี่ย ก็จะมีโลโก้ March อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สีโครเมียมครับผมสีสันสวยงามเลยอ่าพามาดูรอบคันก่อน ข้างหลังครับเช่นกันครับเป็นมือจับสีโครเมียมนะครับผมสีสันสวยงามอ่า มีโลโก้นี่มีโลโก้ March เขียนอยู่อ่า Nissan March คันนี้นะครับผมอ่าผมให้ดูนะครับผม สีไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่า ล้อหลังเป็นล้อกระทะนะครับผมยางใช้ได้ยาวๆนะครับผม ตัวซุ้มล้อนะครับไม่มีปัญหาใดๆนะครับ อืมนี่ อ่าในส่วนเรื่องโครงสร้างเนี่ยทางเพชรยนต์เรายินดีรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่มี การชนนะชนหนักอ่าการจมน้ำไม่มีแน่นอนครับซื้อไปไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมีซื้อรถแถมคนนั่งข้างๆไม่มีนะครับที่นี่นะครับผมเรารับประกันได้นะครับผมตรวจสอบได้นะครับถ้าเจอ ถ้าเจอถ้าลูกค้าซื้อกับทางเราไปแล้วตรวจเจอนะครับว่ามีการ เอ่อ ดัดดัดแปลง เปลี่ยนแปลงตัวโครงตัวรถอย่างเงี้ยครับทางเพชรยนต์ของเราเนี่ยคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะครับอ่าสำหรับเจ้า Nissan March คันนี้นะครับผมไฟหลังก็เช่นกันครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม อืมสวยงามครับมีโลโก้ March นะครับผมเป็น สีโครเมียมแบบนี้เลยสวยๆใสๆแบบนี้เลยกระจก ไฟเบรกดวงสามมีมาให้นะครับผมที่ปัดน้ำฝนยังอยู่ครบนะครับผมตาโลโก้ Nissan March นะครับผม อ่าอ่าคันนี้พิเศษนะครับเขาติดกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆอ่าเขาติดเสริมมาให้เรียบร้อย อืม ไฟนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับหรือละอองน้ำให้เข้าไปอยู่ในตัวโคมนะครับผม อ่ามาดูด้านล่างช่วงล่างบ้างครับ ท่อภายล่างอยู่ครบสมบูรณ์นะครับผม อ่านี่ครับ ด้านล่างสวยงามครบถ้วน รอยต่อของสีนะครับผม รอยต่อของสีเนี่ย เรียกได้ว่าไม่มี ไม่มีการปรับแก้ใดๆมาทั้งสิ้นนะครับผมหลังคาอ่ะ ให้ดูหลังคา นี่ครับผม สวยใสๆแบบนี้เลยแล้วเสาอากาศก็มีมาให้แล้วนะครับผม ข้างนี้ฝั่งนี้นะครับเป็น อ่าผมลืมบอกระบบเบรกนะครับระบบเบรกของเจ้า Nissan March หนึ่งจุดสอง E คันนี้นะครับ ระบบเบรกนะครับข้างหลังจะเป็นระบบดรัมเบรกนะครับข้างหน้าจะเป็นระบบดิสเบรกนะครับคู่หน้านะครับ เอ บี เอส นะครับผมอ่า ตัวโครงภายในนะครับโครงสร้างดีนะครับผมไม่มีการ ปรับแต่งแก้ใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวโครงนะครับผม อ่าด้านล่างสวยๆใสๆแบบนี้นะครับพี่ๆ คิ้วๆนะครับน่ารักนะครับผม ใสๆครับ สไตล์มินิมอลมินิมอลนะครับผม อ่าฝั่งนี้เช่นกันนะครับผม เรื่อง ราคาเนี่ยผมมองว่าถูกเจ้าคันนี้นี่หันมาถูกมากเลยนะครับแล้วคิดแล้วผมคิดว่าน่าจะมี คันเดียวด้วยในบริษัทนะครับผมถ้าท่านใดพี่ๆท่านใดสนใจนะครับอยากจะจองอยากจะพูดคุยนะครับสอบถามนะครับว่า คันนี้ดาวเท่าไหร่อะไรยังไงครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับกับฟิล์มเพชรยนต์ครับศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับผมอ่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผม ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือว่าจะ ติดต่อ เรื่องอะไรก็ได้แต่ว่าขอร้องเลยนะครับอย่าติดต่อเรื่องเงินครับ <laughs> เพราะช่วงนี้ช่วงนี้ผมก็แย่เหมือนกันนะครับผม <laughs> โอเค โอเค ตัวรถเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันเลยดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้างครับผม ไปภายในนะครับ Nissan March E หนึ่งจุดสอง คันนี้นะครับผมกระจกได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมมือเปิดเป็นแบบสีดำ เอ่อเรียบเนียนกับตัวรถนะครับผมกระจกเปิดปิดไฟฟ้าพับไฟฟ้ามีมาให้นะครับระบบล็อกมีมาให้อ่า อ่าลองเข้าไปดูเดี๋ยว อ่าผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเพื่อนๆอ่าผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบผมยังยืดขาได้เลยนะครับคันนี้ ห้องโดยสารเนี่ยถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียวเชียวอ่า พวงมาลัย ไม่ได้เป็นแบบมัลติ เอ่อเป็นแบบพวงมาลัยไอ้นี่นะครับ อ่าระบบแต่ใช้ได้เสียงดังดี ผมเทสให้ดูแล้วเมื่อกี้ อ่าไมค์เมยยังอยู่ครบนะครับผม อ่า ระบบเครื่องเสียงนะครับยังไม่ได้เป็นตัวจอ ทัชสกรีนหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้เป็นแบบคิ้วๆน่ารักน่ารักนะครับแอร์ปรับหมุนนะครับ manual นะครับผมคันนี้ ดูเกียร์ครับน่ารักไหมอ่าให้ดูเกียร์ เกียร์ Auto นะครับน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนี่ เบรกมือมีมาให้พร้อมนะครับผม อ่าเจ้าคันนี้ แอร์แบ็กมีมาให้นะครับสองคู่หน้านะครับผมอ่าแอร์เย็นเพลงเพราะครับคันนี้แต่ว่า ตัวลดแสงเพิ่มแสงนี่ปรับเองนะครับปรับมือนะครับนี่ นี่ นี่เลย แบบนี้เลย สวยๆใสๆแบบนี้เลย นี่สติกเกอร์ยังอยู่ครบชัดเจนนะครับผม ภายในถือว่ากว้างขวางนะครับ ขับไปแบบว่าหล่อๆชิวๆได้เลยนะครับ เอกสารทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม อ่า คันนี้ นี่ครับ ให้ดูเลย อ่า ภายในสวยนะครับผม ที่จุดบุหรี่เขี่ยบุหรี่มีมาให้นะครับผม มีที่วางแก้วน้ำนะครับ ช่องใส่เอกสารนะครับ อยู่ครบชัดเจนนะครับ ลำโพงมีมาให้นะครับ หน้าหลังนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับผม อ่า มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังฝั่งคนนั่งก็ก็กว้างนะครับผม ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดเลย อ่า พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ทักมาสอบถามพูดคุยได้นะครับ ว่าอยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ให้ผมพาไป เดี๋ยวผมจะถ่ายอยากอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายแยกไว้ให้นะครับผมถ้าพี่ๆคนไหนสนใจจริงๆ อ่าน็อตฝั่งเสา A นะครับ อืม ให้ดูได้เลย นี่ อยู่ครบนะครับ สีเดียวกับตัวโครงรถนะครับ ไม่มีการปรับแต่งแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนเรื่องเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ไม่ใช่เป็นเบาะหนังนะครับทำปักด้วยได้เป็นลายนะครับ เล่นลายเหมือนลายหมากหมากรุกนะครับ สีดำนะครับ สนิทนะครับ ข้างบนเป็นสีพื้นนะครับ สีเบจนะครับ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำด้านล่างนะครับ ผม ให้ความสวยงามมากเลย เอามาดูในเรื่องของกระดูกงูดีกว่าว่าคันนี้ยังอยู่ครบ สมบูรณ์ดีไหม นี่ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ จุดตรงจุดรอยจุดรอยต่อนะครับ อยู่ครบนะครับ คันนี้สำหรับเจ้า Nissan March หนึ่งจุดสอง E คันนี้ สวยงามครับ อ่า ยังอยู่ครบ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ไม่มี ไม่มีตรงไหนที่เรียกได้ว่าหายไปเลยดีกว่า อ่า กระดูกงูชัดเจนนะครับ ครบถ้วนนะครับ คันนี้นะครับ หล่อๆเลย สติกเกอร์ยังอยู่นะครับน็อตฝั่งเสา B เป็นยังไง อ้าว นี่ดูเลย ไม่มีการทำสีปรับแต่งแก้ไขใดๆนะครับ ตัวตัวหัวน็อตนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม นี่สติกเกอร์มีมาให้ยังอยู่ อ่า มาดูฝั่งด้านหลังบ้างดีกว่า นี่เสา A เสา B เสา C อ่ะ อ้าว เสา C ดูครับผม รอยรางน้ำอะไรยังครบชัดครบถ้วนนะครับ กระดูกงูเป็นไงครับ เม็ดอาร์คอยู่สวย ด้านหลังนะครับ กว้างขวางนะครับผม อ่า คิ้วๆสวยๆและใสๆแบบนี้เลยนะครับผม ด้านหลัง มาสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มาดูในส่วนของท้ายนะครับผม ด้านท้ายนะครับ ข้างในภายใน นี่เป็นที่เก็บของเก็บของนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลย เบาะยังไม่สามารถปรับปรับได้นะครับ ฉะนั้นที่เก็บของเนี่ยจะมีโซนตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเขาให้มากว้างขวางเหมือนกันนะครับผม อ่า ตัวน็อตนะครับ ยังอยู่สีสันชัดเจนนะครับ สีเดียวกับตัวโครงรถนะครับน็อตทุกจุดนะครับน็อตเสา บีนะครับ อยู่ครบนะครับ แผ่นกันความร้อนมีมาให้นะครับ ผมมือเปิดมือปิดมือจับนี่มีมาให้ครบถ้วนสมบูรณ์ครับคันนี้เรียกได้ว่าสมบูรณ์มาก คันนี้ ใครที่ไทยมองหาอยู่นะครับ หรือว่าอยากได้รถคิ้วๆน่ารักน่ารักสักคันไว้ใช้นะครับผม ผมฝากคันนี้ไว้เลยนะครับผมในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับเจ้า Nissan March คันนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง E ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์น้อยๆอย่างนี้นะครับผม อ่า สนใจจริงๆ โทรเลยครับ ศูนย์หกสี่ แปดสี่สาม หกห้าแปดเจ็ด นะครับ ฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม อ่า เท่านี้ ส่วนวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอขอบคุณมากนะครับ คลิปต่อจะคลิปต่อไปจะเป็นรถอะไร ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวรุ่นต่อไปครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ แล้วเจอกันครับ